สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งข้อสงสัยไขให้หนึ่งคำถามนะครับพอดีเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะครับ ก็มีสมาชิกถามมาบอกว่าตะขาบ ที่อยู่ตามท่อเนี่ย เราจะมีวิธีป้องกันยังไงเอาเป็นว่าวิธีป้องกันก็แล้วกันนะครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยตะขาบแมงป่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่กลัว2อย่างก็คือกลัวความเป็นด่างแล้วก็ความเป็นกรดไม่เฉพาะสัตว์นะครับคนก็เหมือนกัน แต่ฤทธิ์ความเป็นด่างและความเป็นกรดเนี่ยเราจะหาได้จากไหนวิธีป้องกันเบื้องต้นอย่างง่ายๆก็คือตามภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาเล่าต่อๆกันมาและที่ผมเคยใช้ก็คือใช้ มะนาวนะครับความเป็นกรดจากมะนาว จากน้ำมะนาวนี่แหละก็อาจจะฝานมะนาวไปบางมุมใดมุมหนึ่งที่เป็นซอกนะครับมันก็จะช่วยป้องกันพวก ตะขาบแมงป่องพวกนี้ได้แต่ถ้าจะใช้กรดหรือจะใช้กรดจากน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ ก็เอาไปเทราดบริเวณที่คิดว่ามันจะขึ้นมานะครับโดยเฉพาะตามซอกอิฐตามพื้นบ้านต่างๆนี่แหละมันชอบอยู่นะครับ นี่คือวิธีที่1ใช้กรดมะนาวได้วิธีที่2ใช้ด่างครับด่างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงด่างจากปูนขาวนะปูนขาวผมเคยใช้แล้วก็ มันต้องเข้มข้นนะมันถึงจะเอาอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยกลัวด่างที่ผมจะแนะนำก็คือที่เขานิยมใช้กันก็คือด่างจากโซดาไฟนะครับก็สามารถใช้ป้องกันหรือขับไล่พวกตะขาบแมงป่องได้โซดาไฟเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปหรือสั่งออนไลน์ก็ได้คือจะเป็นสารประกอบชนิดหนึ่งมีชื่อว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปสำหรับที่ใช้ในครัวเรือนก็คือถ้าท่อตันเนี่ยเขานิยมเอาโซดาไฟมาละลายน้ำนะครับ แต่ว่าต้องระวังด้วยต้องใส่แมสใส่ผ้าปิดจมูกนะครับแล้วก็ต้องใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าโซดาไฟเนี่ยมันไม่เหมือนปูนขาวนะมันจะกัดกร่อนแรงกว่าปูนขาวนะครับมีฤทธิ์เป็นด่างเหมือนกันส่วนใหญ่ที่ใช้กันในครัวเรือนนะครับจะเป็นโซดาไฟที่เราหาซื้อได้ทั่วไปนั่นแหละ มันจะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ความเข้มข้นไม่สูงนะครับก็คือเอามาสัก 5-6 ช้อนแกงผสมน้ำ1ลิตรก็สามารถเทใส่ท่อน้ำที่มันตันหรือเทล้างลงไปเพราะว่าตะขาบเนี่ยมันชอบอยู่ตามท่อน้ำใต้เปลือกไม้นะครับเวลาฝนตกไม่มีที่อยู่มันก็จะขึ้นมาอาศัยบนที่สูงเราก็สามารถใช้โซดาไฟเนี่ยเทกันไม่ได้ป้องกันไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าโซดาไฟเนี่ยอย่างที่บอกไปมันจะมีฤทธิ์แสบร้อนที่ผิวหนังมีกลิ่นที่รุนแรงนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยในการใช้โซดาไฟก็ลองทำดูนะครับหรือใครมีแนวทางหรือไอเดียที่นอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม